เดินทางไกลก็อุ่นใจได้ ใช้สิทธิ์บัตรทองได้ทุกที่ทั่วไทย เพียงแค่ใช้บัตรประจำตัวประชาชนใบเดียว รู้หรือไม่ว่าผู้มีสิทธิ์บัตรทอง 30 บาท หากเดินทางไปต่างจังหวัดแล้วเกิดภาวะเจ็บป่วยฉุกเฉิน หรือไม่สบาย สามารถใช้บัตรประจำตัวประชาชนแสดงตัวเพื่อเข้ารับบริการได้ทันที ที่หน่วยบริการในระบบบัตรทองใกล้คุณ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ไม่ต้องกลับไปรักษาที่หน่วยบริการประจำ รับบริการได้แม้ไม่ได้อยู่ในพื้นที่สิทธิ์ของตน ครอบคลุมทั้งโรงพยาบาลรัฐและคลินิกในระบบบัตรทอง สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์สายด่วน สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือ สปสช. หมายเลขโทรศัพท์ 1330 ตลอด 24 ชั่วโมง ฟรี เพราะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ คือสิทธิ์เพื่อคนไทยตั้งแต่แรกเกิดและตลอดช่วงชีวิต ให้มีคุณภาพและทั่วถึง